สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้านะคะ วันนี้จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบพฤษภาคม ชาวราศีสิงห์ดวงความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้มจะดูเป็นไพ่ยิปซีนะคะ อาจจะตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้าง และอยากให้เพื่อนๆนะคะถ้ามันตรงนะคะ หรือว่าสามารถที่จะนำไปเป็น guideline ได้บ้างนะคะ ก็ ขอให้นำไปใช้แต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ตรงก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไพ่สามารถที่จะเป็น vice versa ได้ค่ะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะที่ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า อุ้มจะถนัดมากๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข ถ้าลูกลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะคะ อยากต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ หรือว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกโฉลกกับอะไรเลขตัวไหนตัวไหนที่มันหนุนนำแล้วก็ตัวไหนที่มันเป็นหายนะกับตัวเรานะคะ สามารถที่จะปรึกษาอุ้มนะคะที่ แอดไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ <coughs> ชาวราศีสิงห์ ไพ่ตัวตนของคุณมานี่แล้วนะบัดนาวนะคะ คือตอนนี้ความรู้สึกนึกคิด ที่มันวนเวียนอยู่ในหัวสมองของคุณคุณเพื่อนๆชาวราศีสิงห์คือ คุณน่าจะอยากมีความมั่นคงทางหน้าที่การงาน หรือคุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า คุณจะได้ปรับฐานเงินเดือนไหม คุณอยากมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากๆ อยากจะได้เรื่องของลาภยศ หรือกำลังรอเลื่อนขั้น หรือว่ารอรับใบประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คือบ่งบอกว่าคุณน่าจะมุ่งไปที่เรื่องของการทำงาน ความมั่นคง การเงินนะคะ การเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไพ่ King of Pentacles นั่นหมายความว่าคุณอ่ะจะมีหน้าที่การงานที่ดีในอนาคตนะคะกำลังรอแหละกำลังรอปรับตำแหน่งนะคะกำลังรอที่แบบจะได้ปรับฐานเงินเดือน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศ หรือว่าการสรรเสริญอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีความมั่นคงทางการงาน การเงินดีมากๆนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอให้ไพ่ออกมานะคะ ตรงนะคะ ตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงพฤษภานะคะ คือช่วงพฤษภาเนี่ยมันเลยช่วงของเอ่อช่วงดาวมันเคลื่อนดาวมันย้ายแล้ว มันน่าจะมีอะไรที่มันลงตัว เพราะว่าทุกๆราศีราศีเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงตั้งแต่ เจ็ดแปด มิถุนาอ่า เจ็ดแปด เมษายนขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงพฤษภามันน่าจะมีอะไรที่มันดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงเข้ามาแล้วแหละนะ ครอบครัวสมบูรณ์นะคะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่การงานการเงินแล้วก็เรื่องของลาภยศนะคะตำแหน่งมันดีนะคะ ชาวราศีสิงห์อ่ะเป็นคนที่คิดแล้วก็วางแผนอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ มีความรักที่มั่นคง ค่อนข้างที่จะ perfect ทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ครอบครัวนั่นนะคือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์คิดเข้าไว้นะคะ อือฮึอ่ะเรามาดูกัน มีความรักนะคะ แล้วก็มีแฟน มีคนรักของคุณนะคะที่ที่เก่งหาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง คือชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่ลักษณะเวลาที่จะเลือกใครเนี่ยเขาจะเลือกคนที่ทำงานเก่ง เก็บเงินเก่งมีรายได้ เพราะว่าคุณคิดว่าเฮ้ยในอนาคตข้างหน้า เราก็ต้องหาคนที่แบบคิดเป็น เก็บเงินเป็นอะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยอุ้มมองว่าความรักของคุณนะคะ น่าจะเหมือนเหมือนจะนะ เหมือนจะมีปัญหานะคะ เหมือนจะมีปัญหา อืม ตามไพ่นะ ตามหน้าไพ่เนี่ย อุ้มมองว่าคุณทั้งสองคนนะค่อนข้างรักกัน และน่าจะมีการเดินออกจากกันด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่ว่าออกมาทั้งที่ยังรักอาจจะแบบโดนไล่หรือว่าถูกการไม่ใส่ใจนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณละทิ้งอาจจะเป็นคุณแล้วก็คู่ของคุณก็ได้ คุณละทิ้งความรัก ความรู้สึกคุณไม่ใส่ใจคุณไม่ take care แต่อย่าลืมนะคะว่าคนที่ได้รับการกระทำมันเป็นผลวิบากกรรมของคุณเนาะเพราะว่าการที่เราคนเรามันจะมาเจอห้าเหรียญเนี่ยนั่นหมายความว่าสิ่งนี้เราอาจจะเคยกระทำไว้ในอดีตชาติ หรือไม่งั้นก็ชาตินี้เนาะที่เราเคยทำไว้กับคู่ของคุณผู้หญิงของคุณหรือผู้ชายของคุณมันเลยทำให้นะตอนนี้เนี่ยคุณได้รับการทอดทิ้งหรือว่าต้องจากไปทั้งที่ยังรักแล้วแบบว่าหัวใจของคุณแบบมันกระปกกระเปี้ยหัวใจของคุณแบบไม่เหลือชิ้นดีแล้วมันโดนทำร้ายแบบซ้ำๆซากๆอ่ะมันเหมือนกับว่าตกนรกทั้งเป็นมันตกอยู่ในขุมนรกอะตอมใจเสียใจร้องไห้จนคุณคิดว่าคุณไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ไหวแล้วทั้งๆที่ครอบครัวของคุณเนี่ยเคยเป็นครอบครัวที่มีความสุขคุณอยากจะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าคุณรักกันแต่ว่าการที่เป็นสองถ้วยนี้นะคะอุ้มมองว่าคุณทั้งสองคน ถ้ามีการหันหน้าเข้ามาคุยกันหรือว่ากลับมาขอคืนดีกันมันสามารถที่จะเป็นไปได้หรือว่าในความคิดของคุณนะคุณอยากจะให้คุณทั้งสองคนนะคะหันกลับมาคืนดีกันเนาะแต่แต่ในใจลึกๆอะคุณทั้งสองคนรักกันมากรักกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะไปมุ่งอยู่ที่เรื่องของการทำงานมากเกินไปนะคะมุ่งไปที่เรื่องของการเลื่อนตำแหน่งการทำงานการหาเงินเลยลืมในเรื่องของความรักไปหรือเปล่านะคะลืมเรื่องของความรักไปหรือว่าการเป็นหนี้นะเคยอยู่สุขสบายแล้วอยู่ๆมาเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นสินต้องหาเงินชดใช้แล้วบางครั้งเนี่ยการเป็นหนี้หรือว่าเรื่องของการเงินนะคะมันมีส่วนมากๆเลยที่จะทำให้คนเราทะเลาะกันนะคะอาจจะมีการเบียดเบียนกันเธอให้ฉันมาก เธอจ่ายฉันน้อยอะไรประมาณนี้คือมันมีปัญหาในเรื่องของการเงินมันก็เลยทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเลยนะคะอืม เขาบอกว่าถ้าคุณมีการปรับความเข้าใจกันนะคะพยายามคิดถึงแต่ส่วนดีๆนะคะปรับความเข้าใจใช้คำพูดที่มันแบบเย็นๆหวานละมุนอย่าใช้ความใจร้อนมาคุยกันนะคะอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนนะคะหันกลับมานะคะคุยกันได้แล้วก็คบกันได้แต่ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า ความรักครั้งนี้ความรักของคุณนะคะมันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนสองคนคือมันมีมากกว่าสองคนน่ะมันก็จะต้องมีการยุแยงตะแคงทิ่มหรือว่าคุณอาจจะไปเชื่อคนที่สามนะคะหรือว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาที่คุยกันมักจะ สามฝักสามฝ่ายสองฝักสองฝ่ายรวมถึงมือที่สามด้วยนะระวังนะเอ่อมันมันมีความขัดแย้งกันแล้วพอขัดแย้งกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีใครง้อใครเพราะว่าคุณคุณและคู่ของคุณเนี่ยจะต้องมีความหยิ่งแล้วก็คิดว่าฉันก็มีดีฉันไม่ง้อคือเวลาที่คนเรามันมองกันเป็นศัตรูมันมักจะเอาตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่เนาะคือไม่ง้อฉันไม่ง้อฉันไม่ ฉันไม่จำเป็นต้องง้อเธอก็ได้ฉันรอให้เธอมาง้ออะไรประมาณนี้คือถ้าหากว่ามีใครยอมอ่อนข้อสักคนหนึ่งอ่ะมันก็อาจจะดีได้นะแต่ทีนี้เนี่ยไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีใคร action เลยนะทะเลาะกันบาดหมางกันไปแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆยังคงยึดมั่นถือมั่นฉันเก่งฉันดีฉันหึงฉันหวงแต่ฉันไม่ทำอะไรฉันจะไม่ทำอะไรฉันจะไม่งอเธอฉันฉันรักเธอแต่ฉันก็ไม่งอเธอฉันรู้ว่าการปรับความเข้าใจมันจะทำให้ครอบครัวกลับมาคืนดีแต่ฉันก็ไม่พูดฉันก็จะไม่ปรับความเข้าใจเพราะว่าฉันก็มีความหยิ่งของฉัน ฉันก็นิ่งของฉันฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของฉันแบบโดดเดี่ยวประมาณนี้แล้วไม่ active ไม่ action หึงแต่ไม่ทำอะไรเข้าใจไหมชาวราศีสิงห์คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณน่ะน่าจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะคืออยู่กันแบบมีความสุขแหละรักกันแต่ บางทีคนเราอยู่กันนานๆเนาะความรักความหวานมันก็แบบจืดจางอะเนี่ย คุณยังคงห่วงหาอาทรไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าพอมาระยะหลังอะความรักที่มันแบบดีๆหวานชื่นอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นความรักที่แบบต้องใช้ความทนอะอดทนอะเฮ้ยฉันต้องอดทนเหมือนกับว่าจะไปก็ไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นครอบครัวไปเมื่อไหร่ก็แบบ ห่วงหาอาทรคิดถึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็คือเวลาห่างกันโหยหาคิดถึงช่วงกลางคืนนะที่เราเคยมีกันและกันอะไรประมาณนี้คือมันคิดถึงในเรื่องของสิบแปดบวกแล้วก็ในเรื่องของความรักแต่ความรักในครั้งนี้นะคะเมื่อไหร่ที่เป็นไพ่ The Devil มามันจะเป็นความรักที่ทุกข์ทรมานมันไม่ใช่ความรักที่แบบเฮ้ยมันเป็นคู่ที่แบบค้ำคูณกันมากๆแต่ว่ามันเป็นความรักในเรื่องของแทรกความเจ็บปวดแทรกของการชดใช้กรรมนี่บ่วงโซ่จะจากกันก็จากกันไม่ได้ถึงแม้ว่าจากกันไปจากกันไปแต่ตัวแต่ว่าหัวใจนะคะมันเป็นบ่วงพันธนาการนะคะคือคือจักรวาลเนี่ยส่งให้คุณมาชดใช้กรรมเมื่อไหร่ที่คุณชดใช้กรรมกันเสร็จปุ๊บคุณก็จะแยกย้ายนะแยกย้ายสามารถตัดขาดกันได้นะคะ อืม ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันมีคนบางคนที่อาจจะมีการบล็อกปิดหูปิดตามองไม่เห็นหรือว่าอาจจะเขาเรียกว่า ทำให้อีกคนอีกคนหนึ่งอะรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการปิดบังปิดกั้นบอกไม่หมดหรือว่าบล็อกไลน์บล็อกเฟซอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเลือกไม่ถูกว่าทำไมถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็สองดาบเนี่ยปัญหาความรักเนี่ยมันมีแน่นอนเมื่อไหร่ที่มีดาบขึ้นมานะคะปัญหาความรักมีแน่นอนนี่สองดาบนะคะนี่เจ็ดดาบเจ็ดดาบนี่คือเป็นศัตรูกันเลยนะ ขัดแย้งกันเลยทะเลาะกันนี่หนึ่งดาบหนึ่งดาบนี่คือแบบว่ามันเป็นช่วงของดาวอะช่วงความรักมันดาวลงอะดาวลงแต่คุณก็สู้ไหมคุณก็สู้คุณก็พยายามฝืนนะคะคุณไม่ได้นิ่งนะคะอืมสองดาบคือการการอุปถัมภ์ดูแลการดูแลจิตใจนะคะการ take care เช่นเวลาไปไหนมาไหนการบอกกล่าวนะคะฉันไปนู่นนะเธอฉันไปนี่นะเธอตอนนี้ฉันกลับบ้านช้านะเธอคุณหายไปสิ่งนี้มันหายไปสิ่งดีๆที่เคยมีมันหายไปมันก็เลยมีการขัดแย้งแล้วก็ปิดบล็อกใจตั้งกำแพงใจนะคะต่อคู่ของคุณนะคะ เอ่อคุณเลือกไม่ถูกนะคะระหว่าง ระหว่างเรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของครอบครัวคือภายในใจเนี่ยคือมันมีในเรื่องของความรักอ่ะมันมีมากอยู่แล้วสอง สี่ หก แปด สิบ สิบถ้วยสิบถ้วยนะคะมันมีเคยเคยมีความสุข เคยมีความสุขที่มากแต่ณตอนนี้เนี่ยคุณน่าจะเอาความสุขตรงนี้ไปอยู่กับครอบครัวครอบครัวในที่นี้คือพ่อแม่พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายหลานน้องเพื่อนสังคมในที่ทำงานคือคุณน่ะเบี่ยงเบนตัวเองนะคะไปที่เรื่องของการความสุขทั่วๆไปรอบๆตัวนะคะ แต่ถามว่าคุณสู้ไหมคุณก็สู้สุดใจคุณรู้ว่าความรักของคุณตอนนี้มันดาวลงมันตกลงแต่คุณก็ยังคงที่จะสู้ต่อสู้ด้วยความเด็ดเดี่ยวนะคะแต่ว่า มันเหมือนคุณแบบเหมือนคุณสู้คนเดียวหรือเปล่านะคะ คุณยังคงฝ่าฟันเนี่ยดาบสู้แบบถึงแม้ว่ามันจะมันจะดูแย่ขนาดไหนนะคะแต่คุณก็ไม่ยอมปล่อยคุณไม่ละวางบอกแล้วว่าพายุเนี่ยคืออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยไม่รู้ว่า ไปคนละทิศคนละทางแล้วแต่คุณก็จะยอมสู้สู้สุดฤทธิ์เพื่อที่จะให้ได้ความรักนั้นนะกลับคืนมาและคุณหวังว่า ในอนาคตข้างหน้าหรือหลังจากที่คุณสู้แล้วเนี่ยคุณอาจจะได้รับชัยชนะกลับมาก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยอุ้มจะบอกว่า เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างถ้ามันมีตัวเลือกเข้ามานะคะถ้ามันมีตัวเลือกเข้ามาเข้ามาใหม่ๆนะคะอุ้มจะบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นหน้ากากสิ่งลวงตาสิ่งที่คุณเห็นว่ามันดีหรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะเบี่ยงเบนเอ้ยไปเลือกคนอื่นดีกว่าไหมตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะสิ่งที่คุณเห็นนะคะถ้าหากว่าคุณตัดสินใจเลือกมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นคุณต้องไปศึกษาใหม่เขาโกหกไหมลวงหลอกไหมคือมันเป็นการโชว์พาวของคนที่จะมาเป็นตัวเลือกอะนะคะเวลาที่คนเราอ่ะจะจะ จะชอบหรือว่าจะจะโชว์ใครสักคนหรือว่าจะอ่อยใครสักคนอ่ะเขาจะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาโชว์นะแต่อยากจะบอกว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งจอมปลอมก็ได้ กว่าคุณจะค้นพบตัวจริงอะค่ะคุณต้องใช้เวลาในการศึกษามากมายเลยนะคะตัวเลือกตัวนี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะต้องมาทะเลาะกันนะคะเป็นศัตรูกันเพราะว่าตัวเลือกมันเข้ามาเยอะสิ่งล่อตาล่อใจพวกนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นเพียงหน้ากากนะคะเป็นเพียงหน้ากากคุณถ้าลองได้คุณอะออกไปสัมผัสหรือว่าคุณเลิกกับคู่ครองของคุณแล้วคุณไปเลือกพวกนี้คุณจะไม่ได้เจอกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันหอมหวานมันไม่ใช่คุณจะต้องเจอกับการที่แบบหลอกลวงว่าแต่งตัวดีๆมีเงินใช้ไฮโซหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันคือเปลือกเปลือกแล้วก็มันเป็นสิ่งหลอกลวงที่เขาเอามาโชว์คุณเอามาดึงคุณไปนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณจิตใจหนักแน่นเนี่ยทะเลาะกันไปคนละทิศคนละทางนะคะจากการที่มีตัวเลือกการที่มีมือที่สามเข้ามานะคะมีคนเข้ามา ยุ่งเกี่ยวเรื่องของความรักมากกว่าหนึ่งคนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะคุณยังคงยึดมั่นถือมั่นเพราะว่า ยังคงที่จะยึดในเรื่องของความรักครั้งนี้ไว้ยังถือไว้ถึงแม้ว่า มันจะแตกระแหงไปคนละทิศคนละทางแต่คุณยังยึดถือยังรักยังนั้นอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ทำอะไรดูเหมือนกับคุณไม่ทำอะไรแต่คุณมีคุณมีคุณรอแต่คุณไม่ action ไม่ action ฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันฉันหยิ่งฉันทรนงฉันคิดว่าฉันก็มีดีเนี่ยพวกนี้คือหึงหวงแล้วก็นั่งมองความรักแต่ถามว่าทำอะไรไหมไม่ทำนะคะไม่ทำอืมโอเคสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเดี๋ยวอุ้มจะเปิดไพ่บทสรุปของคุณว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเอาอย่างไรบ้างนะคะ คุณหันหลังให้กับความรัก คุณรู้ว่าคู่ของคุณน่ะรักคุณมากคุณรู้ว่ามีคนมามอบความรักคุณรู้ว่าเขารักคุณเต็มหัวใจเขามีสิ่งดีๆให้คุณก็ก็รู้แหละแต่ก็นั่งมองเฉยๆไม่ยอม action นะคะถามว่ารักไหมคุณรักแหละแต่ถามว่า action ไหมคุณไม่ action แถมหันหลังให้ความรักไม่ยอมพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดไม่ยอมบอกในสิ่งที่ตัวเองบอกและแถมยังปิดบังบางอย่างซ่อนเร้นบางอย่างไว้ด้วยนะคะคืออาจจะมีการโกหกหรือว่าปิดบังในสิ่งที่มันแบบรุนแรงอะที่พูดออกไปแล้วความรักอาจจะแตกแยกมากกว่านี้เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยคุณได้แต่อธิษฐานร้องขอให้ให้ความรักอะมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะกลับมาเหมือนเดิมมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะอืม แล้วยังไงต่อ คุณมีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องของความรักครั้งนี้มันเยอะจังเลย สอง สี่ หก แปด สิบดาบนะคะสิบดาบแก้ปัญหาเรื่องญาติพี่น้องก็มีเรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนกับอุปสรรคการทำงานแก้เรื่องอุปสรรคการทำงานก็มีระยะทางอ่ะมีระยะทางก็มีเรื่องระแวงเรื่องระแวงก็เงินไม่พอเงินไม่พอก็ต่างคนต่างหยิ่งอีโก้ไหนจะทะเลาะกันเรื่องบริวารไหนจะทะเลาะกันเรื่องกิ๊กคืออุปสรรคมันค่อนข้างมากเหลือเกินคุณมีความรู้สึกว่าคุณรับไม่ไหวแล้วแล้วก็ดูเหมือนกับคุณโดนทำร้ายคุณรู้สึกว่าคุณสู้ไม่ไหวเหมือนเหมือนไม่มีแรงแล้วว่าคือแบบเฮ้ยเราคงต้องแบบหยุดแล้วมั้งอะไรเงี้ยคือไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมันเหมือนกับคุณพ่ายแพ้ คือคุณพ่ายแพ้ไม่ได้คือไม่ได้แพ้แบบยอมจำนนนะ คือคุณโดนทำร้ายแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ทอดทิ้งคุณไปอ่ะเขาทอดทิ้งคุณไปนะคะ คือแบบ มันมันเหมือนเลิกกันไปแล้วอะอืม แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ บ่งบอกว่าน่าจะมีโอกาสดีๆนะคะ โอกาสดีๆ โอกาสครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณแหละนะ โอกาสนี้เนี่ย คุณจะคว้าไว้หรือเปล่าไม่รู้ แต่คุณมีความมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่ามันมีโอกาส คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่ผูกมัด หรือว่าคุณได้ออกมา โอกาสครั้งนี้คือมันมันเหมือนกับว่าคุณน่ะได้หลุดออกมาจากสิ่งที่คุณเจ็บปวด แล้วคุณรู้สึกว่าเออสบายใจจังเลย สบายใจอย่างที่ไม่เคยสบายใจมาก่อนนะคะ ถึงแม้ว่ามีโอกาสเข้ามาคุณครั้งต่อไปคุณก็จะไม่ผูกมัด มันจะเป็นอาจจะเป็นโอกาสเรื่องของการเงินมาบำรุงซ่อมสร้างนะคะ หรือว่าซื้อบ้านซื้อที่ดินปรับปรุงบ้านหรือว่าเอามาเตรียมอะไรก็แล้วแต่นะคะเปิดกิจการอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามารวมถึงโอกาสในเรื่องของความรัก อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะอาจมาดีกันแต่ทีเนี้ยครั้งต่อไปเนี่ยคุณจะไม่ผูกมัดเหมือนเดิม คุณจะไม่ซีเรียสเครียดเหมือนเดิม ก็คือคบไปคบไปแบบแบบสบายใจ เพราะว่าคุณก็ผิดหวังมาแล้วนะคะ มันเป็นการตอกย้ำแล้วก็เตือนว่าในอนาคตการที่เราจะรักใครเราจะต้องวางตัวยังไงนั่นแหละค่ะ คือทำให้คุณคิดว่าการเป็น The Fool นะคะ ยังคงแบบอยากท่องเที่ยวไม่อยากใส่ใจมากเกี่ยวเรื่องของความรัก จะดีก็ได้ หรือว่าจะกลับไปคืนดีคนเดิม หรือว่าจะอยู่กับคนใหม่ หรือว่ามีรับรับโอกาสใหม่ ๆ ก็ได้นะคะ คือคุณไม่ไม่ใส่ใจแล้วอะแบบเฮ้ยฉันปล่อยตัวเองแล้วเอาตามแบบที่ฉันแบบสบายใจแล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ